สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยาม รายการสำหรับทุกท่านเลยนะฮะดูได้เด็กผู้ใหญ่และผู้ใหญ่มากๆนะฮะมาดูนะยิ่งดีเลยเพราะว่าบางทีเด็กๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยากจะถามเพิ่มเติมนี่บอกได้ตอนเวลานี้ได้อย่างเต็มที่อ่ะมาดูคู่ต่อจากนี้ไปจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรารออยู่นะเราแตกไปแล้ว2 ครั้ง คู่ที่3จะเป็นคู่นี้หรือไม่นะฮะคุณโจและคุณว่านครับเชิญเลยครับ เย้เย้เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินมาทีไรมันจะเห็นอะไรรังสีอะไรแปลกๆนะแสดงว่ารังสีนี้เป็นรังสีน่าจะเป็นรังสีแจ็คพอต
ก็ดีเลยครับ
นะ
ครับผม
คุณกับเขาป่ะเนี่ยคุยกับเขายัง
ตอนนี้สนิทกันเลยครับวีออสครับ
ออ ส แจ็คพอตของเรานั้นมี3แจ็คพอตนะฮะให้เลือกเอาแล้วแต่โชคแต่ว่าความยากง่ายนะเหมือนกันหมดเลย
ครับผม
เงินล้านบ้านรถนะเลือก True Move 3G Wi-Fi 1 2 หรือ 3 ครับเชิญครับ
ตามนั้นเลย 3ครับ
3นะเอาโอเค3หมายเลข3จะได้1 ล้านบาทโอ้โห1 ล้านบาทช่วงนี้มาบ่อยครับมาบ่อยอ่ะป้าที่ไม่ได้เลือกคือหมายเลข1คืออะไรครับ นี่คือบ้านพัดสอนนี่ก็3 ล้านกว่านะครับ
ครับผม
อ่ะหมายเลข2ที่ไม่ได้เลือกก็ นี่เพื่อนเขาออสวีออส Toyota New Vios นะฮะ 1.5G Limited นะครับท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็นนะฮะ Toyota New Vios นะครับ Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาใครจะอยู่บนเวทีซึ่งตัดสินทุกอย่างใครจะอยู่ข้างบนเป็นคนคุมภาพรวม
เดี๋ยว ผมดูภาพรวมให้ครับ
ต้องเสียสละมากนะ
ใช่ครับ
นะโอเคไปทางด้านนี้เลยนะ
ครับขอบคุณครับ
คุณโจนะครับเชิญเลยครับภาพรวมข้างบนเลยนะครับ โอ้ยไปข้างบนครับ
ครับผม
10 ข้อนะฮะหลายหลายคนก็บอกว่าโอ้โหแล้วเราจะได้กี่ข้อกี่ข้อมันจะเกร็งตั้งแต่ข้อแรกนี้เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ย พยายามสบายๆหายใจลึกๆนะฮะเอาละครับ10 ข้อเพื่อ1 ล้านบาท และนี่คือข้อที่1แล้วครับ ระนองเคยไปไหมครับ
เคยไปครับ
ไปอีกเพราะฉะนั้นน่าจะง่ายอ้าวข้อนี้ไประนองนะครับ True Move 3G Wi-Fi ไประนองก่อนครับเชิญครับ
นี่คือส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายู อยู่ในอำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง อำเภอสวี จังหวัดชุมพร มีชื่อเรียกอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบกันดีว่า คอคอดกระครับ โดยคอคอดกระนั้นมีระยะจากชายฝั่งทะเลทางตะวันตก จรดตะวันออกกว้างเพียง 44 กิโลเมตรเท่านั้น โดยบริเวณนั้นจะมีแผ่นป้ายคอนกรีตขนาดใหญ่ จำลองแผนที่แสดงจุดที่ตั้ง ซึ่งนักท่องเที่ยวจะนิยมถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นอกจากนั้นยังสามารถชมทิวทัศน์ของแม่น้ำกระบุรี ซึ่งแบ่งพรมแดนไทยพม่าได้อย่างชัดเจนอีกด้วยครับ
ดูชมธรรมดาก็มีความรู้สนุกดีพอเป็นคำถามปุ๊บพูดมาทำไมให้เรา งงและตกใจคอคอดกระเราได้ยินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะเอาละเข้าประเด็นอย่างไรดี <coughs> คอคอดกระถือเป็นส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูคำว่าคอคอดเอาทีละคำเลยคอคอดก็หมายถึงแผ่นดินแคบๆน้ำขนาบทั้งสองด้าน แต่นี่มันมีคำว่ากระเข้ามาอีกเลยเป็นเรื่องแล้วคอคอดแล้วทำไมต้องกระ นี่แหละเลยถามครับนี่คือข้อที่หนึ่งถามว่ากระในคอคอดกระ มีที่มาจากอะไรครับ โอ้โห เอาซะแล้ว มาจากอะไรครับกอไก่ครับมาจาก กักฮะ กัก
กัก
ไม่ใช่นะครับขอไข่ครับมาจากเต่ากระนั่นเองโอ้ยเอายังไงดี1 นาทีจับเวลาครับ
กัก คอคอดกระเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรกระบุรีอะไรสักอย่างผม
อืม
กากเมา
น่าจะกระนะครับเต่ากระอะไรอย่างเงี้ยครับ
เต่ากระเต่ากระก็คือเต่า
คือเต่า
เต่าประเภทหนึ่งชนิดหนึ่ง
แถวนั้นอาจจะ เดาเอาไม่รู้มั่วๆแถวนั้นอาจจะแบบมีเต่ากระ ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมแถวนั้นถึงจะมีเต่ากะ
หรือว่ามันคอคอดมันเก็บกัก
ถ้ากักคืออะไรเก็บเอาไว้อย่างนี้เหรอ
เก็บกัก
โอ้โหสนุกดีนะรายการนี้เห็นไหม
ผมว่าน่าจะเป็นเต่ากระนะเพราะว่าคือแถวนั้นมันอาจจะมีเรื่องของน้ำของทะเลหรืออะไรก็ตามก็น่าจะมีเรื่องของสัตว์เข้ามาแถวนั้นคือเต่ากระอาจจะเยอะก็ได้ก็เลยคิดเอาว่ามันเป็นอาจจะเป็นกระบุรีเพราะว่าเต่าเยอะเต่ากระเยอะ
ฮะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการกักเกิกอะไรต่างๆ
เพราะมันกักเนี่ยมันไม่น่าจะกักครับเพราะน้ำมันเยอะกว่าพื้นดินซะอีกไม่รู้เหมือนกันนะครับมั่วเอา
ออกมาทางนี้ก่อน
ใช่ครับออกมาทางนี้
เพราะเรายังไม่สรุป
ใช่ครับ
เหรอ
การตัดสินอยู่ที่คนข้างล่างอยู่บนเวทีนี้นะเอาโจครับ10 วินาทีนะครับมีความคิดความเห็นอย่างไรเชิญเลยครับ
ก็ มันมีเต่าใช่ไหม
ต้องมีสิประเทศไทยประเทศเต่า
ไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเต่า แล้วมันจะมี มั่นใจใช่ไหมเต่าถ้าเกิด
ล้านเปอร์
ถ้าเต่าก็
เอาละหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้วครับ ทำไมผมคุยกันแค่นี้
อย่าคุยกันมากจะพูดอะไรก็ให้มันชัดเจน
เวรเก่า
ตกลงใครถามใคร
เดี๋ยว
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นี่ผมไปอยู่ข้างบนตั้งแต่แรกดีกว่า
ตกลงได้อะไรมาบ้าง
ไม่ได้อะไรจากเขาแล้วครับแต่ข้อนี้ผมมีในใจว่าน่าจะเป็นเต่ากระ ผมว่าเต่าเข้าข้างผมเสมอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เหรอ
ตกลงนะฮะคำว่ากระในคอข้อกระ ตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับเต่ากระ
เต่ากระนะเขายังข้องใจของโจว่าตกลงมันมีเต่าป่ะ
เดี๋ยวค่อยลงมาเคลียร์
นี่คือข้อที่หนึ่งดูผลนะครับ คำตอบนะครับ
โดนแล้ว
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาละฮะรอดไปแล้วมา จะพูดอะไรอันนี้มีเวลาแล้วเต็มที่เลยเต็มที่เลยเอาเลยเชิญ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคำว่ากักมันก็ไม่น่าจะกลายมาเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมปกติถ้าเกิดคอคอดกักคอคอดกัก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 มัน
เขายังงงอยู่เลยนะ
ปล่อยเขาพูดคนเดียวก่อนครับ
ไม่ใช่
เอาข้อ2เลยดีกว่าครับผม
ข้างบนก็กดดันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่กดดันนะข้างบนก็กดดันนะ
กดสุดๆและกดทั้งคู่อ้าวทีนี้อธิบายความเพิ่มเติมตกลงมีเต่าหรือไม่มีเต่า
ครับ ครับผม
คำว่ากระในชื่อคอคอดกระสันนิษฐานว่ามาจากเต่ากระที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นจำนวนมากมายโอ้โหมาถูกต้องเลยที่ไปนี่ก็ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง ไม่เคยหรอกครับ
โอ้โหวิเคราะห์มาถูกทางสอดคล้องกับตำนานของเมืองระนองที่เล่าว่ามีชายคนหนึ่งนะฮะนำเต่ากระสีทองมาถวายพระเจ้าแผ่นดินก็เลยได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าปกครองที่หมู่บ้านแถบนี้ต่อมาก็เลยเรียกที่ตรงนั้นบริเวณนั้นว่าเมืองกระหรือเมืองตระเพราะฉะนั้นแม่น้ำสายน้ำอะไรต่างก็เป็น แม่น้ำกระบุรีคอคอดก็เป็นคอคอดกระไปด้วย
ครับผม
มาจากเต่ากระนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับถูกต้องนะครับ เอานะได้ไปแล้วหนึ่งนะฮะนี่คือข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่สองครับ ข้อหนึ่งก็ชนะไปแล้วเรียบร้อย ข้อที่สองจะชนะรายการอีกหรือไม่ ชนะเยอะๆเคยได้ยินคำนี้ไหม ชนะขาดลอย
เคยครับ
โอ้โหมันชนะขาดลอยเลยเว้ยถามเลยครับชนะขาดลอยมีที่มาจากอะไรครับ ทำไมมันต้องชนะขาดลอยด้วยอ่ะมันมาจากไหนกันแน่เด็กๆจะได้รู้แล้วนะฮะ
เกิดมาไม่เคยสงสัยอะไรอย่างนี้เลย
กอไก่ครับมาจาก เรือ หรือแม่ไม่ใช่อยู่แล้วชัดๆเหลือเมื่อมีการลอยต้องสิ่งนี้ครับขอไข่ครับ ว่าวครับ จับเวลาครับ
เรือลอย
ถ้าในใจผมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น คือเรือนี่มันก็เวลาแข่งกันนี่มันก็มีชนะแบบทิ้งห่างกันเหมือนกันก็อาจจะเรียกว่าขาดชนะขาด
ใช่ อย่างนั้นใช่
เอาแบบยกสยามเนี่ยผมว่า
เป็นไงยกสยามหลายคนว่าเอาแบบยกสยามยกสยามมันคืออะไร
เอาแบบยกสยามเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราไปเล่นซื้อว่าวมาเล่นตอนเด็กๆแล้วมันแข่งกับเพื่อนสายป่านมันถูถูถูกันแล้วมันขาดฟึบ
ฮะ ฮะ อ่า อ่า
ชนะเอาของคนอื่นขาดไปแล้วก็ว่าวคนอื่นลอยออกไป
อ๋อเพราะมันลอยไป
ขาดทำของเพื่อนขาดแล้วลอยไปเราชนะเราก็ชนะแบบเพื่อนขาดลอยไปเลยขาดลอย
อ๋อมันมีชนะด้วยมีการขาดด้วย
ครับแล้วก็ลอยไปเลยด้วยนี่ครบทุกปัจจัย
มีลอยอีก ครบ
มันมีแข่งมันมีแข่งว่าวอย่างนี้
ครั้งนี้เขาจะให้อะไรกลับมาหรือไม่
ครับ
คุณจอเรียบเรียงคำพูดดีๆนะเอาคำตอบออกมาก่อนว่าไปทางไหนแล้วค่อยอธิบายก็ได้นะครับ มาครับ
เรื่องว่าวนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าตอนแรกคิดว่าว่าวเนี่ยมันเหมือนกับแบบเป็นแข่งว่าใครขึ้นมาสูงกว่าแต่ว่าพอว่านพูดขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยว่าวมันมีแข่งแบบสีสีกันแล้วแบบขาดลอยเอ้ยใช่เลยคิดว่าน่าจะใช่นะแต่เรือก็ลอยนะ
อ้าว จะดีอยู่แล้วอะ แล้วมาทิ้งท้ายทำไมเนี่ย
อย่างเดียวที่ไม่มั่นใจในรายการนี้คือ partner ของผมเนี่ย
ผมก็ยังไม่มั่นใจตัวเองเลย ผมถึงขึ้นมาข้างบนไงเรา
อ้าวตอนนี้จับประเด็นอะไรได้บ้างล่ะ
ก็เห็นเหมือนเห็นเหมือนกันครับว่าน่าจะเป็นว่าวเพราะว่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเหมือนพี่โจก็เห็นด้วยว่ามันมีครบทั้งชนะทั้งขาดทั้งลอย
นะเห็นตรงกัน
ผมว่าน่าจะเป็นว่าว
เอานะนี่คือข้อที่สองแล้วแต่ใครที่มาเล่นมาว่าโอ๊ยเราถ้าเป็นเราจะต่ออย่างนี้นะถ้ายืนบนเวทีปุ๊บเนี่ยจะกล้าหรือไม่เพราะมันจะเป็นคนที่รับผิดชอบทั้งหมดเลยชนะขาดลอยมีที่มาจากข้อตอบว่าข้อ
ครับ ข้อ2ครับว่าวครับ
ใช่
แม่ถ้าว่าวเวลาเล่นว่าวนี่นะฮะมันก็ต้องขึ้นลมลมแรงถึงไปแล้วชนะหรือลอยมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่
มันเบสิกอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ดูผลนะครับคุณตานะครับ คุณตานะครับ
มันต้องไม่ basic ขนาดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดิ
ถูกต้องนะครับ จับประเด็นดี
เดี๋ยว
อาปากจะกินว่าวเหรอ
เปล่าครับเมื่อกี้ พี่ตาบอกว่ามัน basic เป็น basic รู้สึกว่าพอบอกว่าเป็น basic ปุ๊บ
ถือว่าผิด
เฮ้ยมันมีอะไรสักอย่างแน่
มัน basic ไปหรือเปล่ามันต้องมากกว่านี้หรือเปล่า
คือรายการเนี่ย ซื่อๆตรงๆแต่คนมาเล่นส่วนใหญ่จินตนาการและ
ไม่จริง
คิดมาก
คิดไปเองคิดไปเรื่อยรายการเราเนี่ยว่ากันตรงๆ
ครับครับผม
แต่ แล้วคนที่คิดข้อหลอกมาแล้วครับคนที่คิดเรือมาเนี่ยโอ้ยคิดซะใกล้เชียว
คือพวกที่คิดแต่ปุ๊บเขาก็เดินหนีออกจากบริษัทไปเลยแล้วก็ไปกินข้าวที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ออกมาคิดทิ้งไว้
อธิบายเพิ่มเติมครับอย่างนี้ครับชนะขาดลอยมีที่มาจากการเล่นว่าวนะฮะเดี๋ยวนี้ในกรุงอาจจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าสถานที่เยอะไม่มีท้องทุ่งท้องนาโอ้โหแล้วเวลาต่างประเทศเนี่ยว่าวนี่นานาชาตินี่มันจะสวยมากแล้วมีดีไซน์เยอะแยะมากมายนะฮะว่าวที่ฝ่ายชนะจะคว้าว่าวอีกฝ่ายหนึ่ง
สีกันปุ๊ช
อย่างเช่นว่าวจุฬาปักเป้าเนี่ยฟุบแล้วมันขาดเสร็จปุ๊บมันก็จะลอยหายไปในท้องฟ้าแล้วก็เห็นชัดเลยนี่ก็ว่าวนี่ขาดลอยชนะขาดลอยก็หมายถึงการชนะไม่มีข้อสงสัยแล้วถ้าเรือนะ
ถ้าเรือนี่ก็
เรือเป็นที่มาของอีกสำนวนหนึ่งชนะเหมือนกันชนะแบบ
ครับ ชนะแบบ
ลอยลำเอ้ยคนดูเก่งมาแข่งไหม ชนะลอยลำเห็นไหมเราจะมีที่มาที่ไป
ครับ
ลอยลำอ๋อ
เอาได้ฮะสองข้อแล้วถูกต้องนะครับ ง่ายอ่ะเอาข้อนี้นี่คือข้อที่3ครับ ข้อที่3เรามีของละ นำออกมาครับว่าสิ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วคุณว่าลองไปดูได้นะฮะพิจารณาให้เต็มที่ รู้จักไหมครับ
โอ้ยรู้จักสิครับนี่ชอบเลยครับลูกชิด
ลูกชิดนะอร่อย รู้จักกันอย่างดี
รู้จักเลยครับ
รับประทานบ่อยเด็กๆชอบแหมขอใส่ลูกชิดแล้วเพิ่มไม่ได้นะอีกราคานะ ลูกชิดเป็นผลผลิตของต้นตาว นะฮะหรือต้นตาวและแต่สำเนียงที่จะออกนะครับเป็นพืชตระกูลปาล์ม ชื่อก็ต้นตาวเป็นปาล์มแล้วลูกทำไมเป็นลูกชิดไม่เป็นลูกตาว
ถามใช่ไหม
ถามตรงนี้แหละ
ครับ
ตรงที่งงแหละ ชื่อลูกชิด มีที่มาจากอะไรครับทำไมมันชื่อลูกชิดครับ
น่า
กอไก่ครับก็มันใกล้ชิดครับ หรือขอไข่ครับมาจากอินทรชิตครับ
เฮ้ย
จับเวลาครับ
ลูกชิดเนี่ยนะครับอันนี้ผมเคยเห็นตอนที่มัน เป็นลูกอยู่
เป็นอยู่กับต้นเขา
ใช่ครับมันก็ออกเป็นปกตินี่แหละครับก็มันก็ถ้าตอบข้อกอไก่เนี่ย ก็ง่ายดีมันก็ใกล้ชิดกันคือมันออกว่า
ก็รายการมันก็ง่ายๆอ่ะไม่คิดอะไรมาก
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดอย่างคนเพ้อๆประเภทผมเนี่ยผมก็อยากจะคิดว่าไอ้อินทรชิตเนี่ยมันก็น่าสนใจมาก
นึกแล้วว่านต้องตอบอินทรชิตแน่เลย
สมมุติว่าใครสักคนหนึ่งเป็น
เพราะ
เรื่องอินทรชิตเดินผ่านมาเจอไอ้ลูกนี้พอดีแล้วก็ ตั้งชื่อเราดีกว่า เว้ย
ก็ตั้งไปเลย
ครับก็เป็นลูกอินทรชิตแต่ว่าเดี๋ยวจะยากเกินไป
โอ้โหเอาละวิเคราะห์ไปสองทางละ
ผมว่าใกล้ชิดเนี่ยมีน่า
เอาตอนนี้
จะมี ความเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่าเหมือนกับลูกมันก็ออกชิดชิดชิดกันเป็นพุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในใจมาทางนี้แต่ถ้าเกิดอินทรชิตก็ว่าต้องเป็นตั้งชื่อพิเศษเลย
ในใจมาทางนี้เลย ยากเกินไป
โอกาสจะน้อยกว่า
ครับผม
ประมาณนี้นะฮะดูว่าข้างบนคุณโจก็จะตรงกันหรือแย้งกันอย่างไรแล้วข้อนี้จะตอบเป็นอย่างไรกลับมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทีหลังนะฮะอ้าวข้างบนครับเชิญครับ
คุณอินทรชิตครับ
รู้ครับว่าว่านเนี่ยอยากจะตอบอินทรชิตมากๆเลยครับแต่ว่าพี่เห็นด้วยเรื่องใกล้ชิดนะเพราะว่ามันดูเข้าถึงง่าย
ครับผม
รับใช้ประชาชนดีมันน่าจะ ใกล้ชิด
เวลาน้อย
อ๋อย้ำยังไงยกมือว่าไง
เวลาน้อยนี่ยังจะเล่นมุกอีก
โอ้โหย้ำว่าจะตอบไปตรงนั้นนะมันแปลว่า
ครับเหมือนหยอดโทรศัพท์เนี่ยหยอด20คุยกันรู้เรื่องบาทเดียวเนี่ยครับ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเกิดพี่โจว่าใกล้ชิดเป็นไปได้ผมก็ว่าเป็นไปได้ตอบใกล้ชิดตอบใกล้ชิดเลยดีกว่าครับ
แล้วตอบไหม ตอบเลย
ครับ
เฮ้ย ตอบเลยเหรอ
ตกลงลูกชิดลูกชิดลูกชิดทั้งที่มันเป็นต้นตาวต้นตาวแต่มันชื่อลูกชิดเพราะว่ามัน
มันใกล้ชิดกันใช่ครับ
ใกล้ชิด มันรักกันมัน love
เลิฟกัน
ตกลงกอไก่ใกล้ชิดนะลูกชิดมาจากมันชิดกันใกล้กันชิดกัน ดูนะฮะนี่ข้อที่3ผ่านไปในลักษณะแบบไหน พร้อมๆกันครับท่านผู้ชมคำตอบนะครับ ถูกอีกแล้วเหรอถูกเหรอ แน่เหรอคำตอบนะครับ
ถูกถูกไปก่อน3ข้อมันน้อยไป
ครับผมถูกครับ
เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยยืนฝั่งนู้นน่ะมามันไอ้ทำไมมันอีทั้งหมดเลยนะไม่ได้มี acting อะไรนะ
ครับ
มันจริงๆเหรอ
เดี๋ยวทำเทปพิเศษให้พี่ตาสักเทป
หนีตลอดเลยเหมือนกันมันน่ากลัวนะมันน่ากลัวแล้วมีไฟเฟยกระพริบด้วย
ครับผม
โอ้โหลูกชิด คำตอบนะครับ
ถูกเถอะ
ถูกต้องนะครับ โอ้โห มันง่ายอ่ะมันง่าย
เดี๋ยว
อินทรชิตไม่เกี่ยวเลย
ขอคนที่คิด
อินทรชิตหน่อย
ตัวอินทรชิตก็ขอตัวเขาหน่อยเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาไปกินแถวไหนแล้ว
โอ้เขาไปเดี๋ยวไปต่อส้มตำอีก
ครับ
กินเยอะกินเยอะกินจุ๊บอะไรไม่รู้เลย
ไม่แต่ว่าผม
รอดไปนะรอดไปนะ
มั่นใจเลยว่าจริงๆตอนนี้พอช้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยว่านอยากจะตอบอินทรชิตแน่ๆผมรู้ว่าว่านอยากจะตอบแต่ว่ารู้สึกว่าว่านรู้สึกว่ามันอาจจะหาความหมายอะไรเฮ้ยมันอินทรชิตมัน
แล้วรู้ว่าจะไม่ตอบด้วย
ไม่มีเหตุผล support
ดูไกลมันดูไกลเกินไปนิดนึงมันคืออะไรเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าใจกัน
โอ้โหรอดไปอีกหนึ่งรอดไปอีกหนึ่งแล้วความจริงเป็นอย่างไร ลูกชิดครับผลมาจากต้นตาวแล้วตาวมันเป็นยังไงต้นตาวนะฮะแต่แล้วผลเนี่ยมันจะมีตาวสีขาวใส3เม็ด
ครับ
3เม็ดนะฮะเรียงชิดติดกันอยู่ข้างใน
อ๋อ
นะฮะอยู่ข้างในเม็ดตาวนี่เขาเรียกว่าลูกชิด เพราะอะไรเพราะไอ้3เม็ดนี่มันชิดติดกัน มันไปกอดอยู่ด้วยกันติดกันวิธีการก็ทำไงจะต้องเอาผลตาวเนี่ยไปต้ม
ครับ
ต้มเสร็จปุ๊บก็ใช้ไม้เนี่ยไปบีบผลตาวนี่ออกมาเม็ดลูกชิดก็หลุดออกมานะฮะเพราะมันชิดติดกันนะฮะแล้วคำว่าตาวในภาษาเหนือก็แปลว่าชิดด้วยอีก
อ๋อ
โอ้โห ช่างไปสรรหาวิธีกิน
คิดเจ้า
ชิดเจ้าเจ้ามาชิดกับพี่เร็ว
เป็นคนเหนือก็สบายแล้วเป็นคนเหนือก็สบายไปแล้ว
ถูกต้องเลยเอาแล้วนะฮะได้มาแล้วตกลงเป็นกี่ข้อ3ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ
ครับผม